มันหนูจะทำหกนะ
จันจ้า
จ้า
ลูก
อุ้ยดอกไม้ให้ยายเหรอคะ
จันคะทำลูก
จ้า หอมอะไรนะลูก
ทำลูก
หอมลูกอ๋อ โอ้ รักกัน รักกันเอาดอกไม้มาให้ยาย น้องเพชรรักกันเหรอคะ
อุ้ย
อุ้ยใครอ่ะ อุ้ย เจ็บนะ
ยัง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอานั่ง
อ่ะฉันมีดอกไม้ทำยังไงอ่ะฉันมีเอาไม้สวยๆเอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่สิ อัว <laughs> เดือดเอาเลย มาเอามาเอาผู้สาว
เท้า เท้า
แน่แน่ ไอ้แย่ตากันดิ
ผู้สาวมาเลย
เท้า เท้าเท้า
มานี่มานี่เอาย่าไล่นกก่อนเอาไม้เดียวมา เอาไม้เอามาก่อนให้ย่าก่อนนะย่าจะไล่
เออเอาให้ย่าไปให้ย่าเลยลูกไปให้ย่า
มา
เอาให้ย่าก่อน
ย่าจะตีแป้นกอ่ะ
เออ
เท้า
ผู้สาวผู้สาวอาจวงเอาดอกไม้ให้
ย่าจะตีแป้นกนะ
ผู้สาว
นู่นดูอะไร
ใครพาทำอย่างนี้อะลูก
นู่นไปแล้ว
ขา
จ๋า
เท้า
ผู้สาว <laughs> เอาดอกไม้ให้พี่พลอย
ผู้เท้าผู้เท้า
ผู้สาวผู้สาวเอาผู้สาวทำยังไงเอาจุ๊บจุ๊บดอกไม้เหรอ
ผู้เท้าผู้เท้าผู้เท้า
โอ้ no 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 no
ผู้เท้า จ๋า
no no no
เอามากินเขา
อย่างนั้นไม่ได้นะอย่างนั้นไม่ได้นะ
เย้ไหม น่ะเย้
ย่านางเอามาให้อีกแล้ว
อย่ารู้
เฮ้ย
โอ๊ย
ขอหน่อย
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ได้ดีไหม พี่เขาพี่เขาพี่เขา
ผู้สาวผู้สาว
พี่เขา
ผู้สาว ผู้ใดพาว่าอีหล่าคำแพง ฮะ ฮะ ผู้ใดพาเหตุ
เลยพาว่าผู้สาว
เออ บุย เอาถุงเท้าน้องหายไปไหนข้างหนึ่งอะยาย
เพชรเพชรอย่าไปใกล้เลยลูก เอาดอกไม้ให้ผู้สาวเร็ว
อันนี้พลอยจ๋า อันนี้พี่พลอยใช่ไหมคะ พี่พลอยไหมคะ พี่พลอยหรือเปล่าคะ
โอ้ยน้องมันเดี๋ยวเรียนแบบ
อุ้มน้องด้วย ถอยมาเพชรถอยมาเพชรอยู่ใกล้ตาบอด
คนหิวเขาแล้วก็อัดประกันไว้ทองแข็ง
บุบบับบุบบับเขาเนาะบ่เบิ่งไผเลย
ว่าก็หิวอีหลีดิ
อืม
พูดน่ะไม่ละมองว่ากินก๋วยเตี๋ยวหมู อังหิวเดี๋ยวท้องไหวท้องไหวไหว
คือกันแม่ติ๋ม
พี่เขา
ผู้สาว
ไหวท้องเจ้า
ไหนย่าดูย่าดู อุ้ยเล็บตัดสั้นจุ๊จูเลย
ย่า มันว่าเฮาใส่สุดสวยย่ายืนขึ้นมาเลยโอ้ย
สวยไหม สวยไหมคะ
มากรุงเทพเนาะ
มากรุงเทพแล้วจ้า
มากรุงเทพแล้วจ้า
เล็บสวยมาก
คู่แฝด บ่แม่นแฝดสยามได้นี่แฝดสร้าง
มีอีกผู้หนึ่งมาแฝดสาม
แฝดที่
อย่าอมอย่าอม
ชุดนี้คุณได้แต่ใดมา
อุ้ยมันหนามบาดมือนี่ย่าออกย่าหนามบอกให้
แม่ติ๋มจัดให้นะคะ นี่ค่ะ
ย่าหนามออก
นี่คือแม่ติ๋มจัดให้หมดนั่งเธออยู่พี่น้อง
แม่ติ๋มนั่งเราบ่ได้พูดละ
คมเนี่ยคมไหม
ผู้ทำให้
คมไหมคะ
คุณย่าคุณยายสวยงาม
นี่ก็คมหมูบาด